สวัสดีครับอยู่กับผมหงน้อยดัมซิ่งอีกแล้วครับผม อัปเดตสถานการณ์ครับ งานถมที่ครับผม เรียบร้อยไปแล้วคันนี้ จมเลยครับ ข้างหนึ่งครับนี่ครับรถก๊าซจมนิดหน่อยเป็นอะไรนิดหน่อยก็ ขึ้นยากครับผมไม่เหมือนรถน้ำมันครับ ไปดูอีกข้างหนึ่งครับ โอ้ยังไม่ได้ดันเลย ตึมตึมตึม เรียบร้อยโรงเรียนจีน จมครึ่งล้อเลยครับ ถ้าเป็นรถน้ำมันนะขึ้นแล้ว ต้องรอครับรอแมคโครเดินมาครับผมวันโว่สองร้อยสิบ มาดันตูด เต็มเลยยังเหลืออีกครึ่ง ข้างนู้นก็ยกหัว ข้อเสียของรถก๊าซก็แบบนี้นะครับ ทางก๊าซนี้ก็หนักแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูรถแรง รถคันนี้จูนทั่วอาทิตย์ ปึ๊ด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 เลยคันนี้ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ โอ้อยู่ๆก็อยากกินข้าวลิง <laughs> อยู่ๆก็อยากกินข้าวลิงโอ้ย
ตายเลย
อยู่ดีไม่ว่าดีไม่อุดมันอุดไว้ทำไมอ่ะ
คุณดิ โทโบมันมันไม่เปิด
อ๋อโบมันไม่เปิดป่ะ
ไอไอไอตัวนี้ไม่รู้มัน มันมันถอดมันแตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มันถอดออกไปแล้ว เราก็ว่าทำไมรถเราเหยียบไม่ค่อยออก ไอตัวที่ว่าเป็นไอที่แท็กโทโบอะ
ของผมต้องสั่งหัวฉีดมาใหม่เลยอ่ะ
นะ
เออ
เปลี่ยนใหม่เลยนะ
ใช่
เปลี่ยนยังเนี่ย
รอสั่งอยู่
อ๋อเป็นกับไอ้รางอันนี้
เปลี่ยนหัวฉีดมาปุ๊บก็ต้องโอโอหันเครื่องอีก
นะ
เออครึ่งท่อน
ดู
กินน้ำมันเครื่องผมไม่อยากได้ครึ่งท่อนเลยอยากได้เต็มเต็ม
เออ
ครึ่งท่อนออกมาเดือนสองเดือนก็เป็นอีกอะ
ใช่
ทำอีก เครื่องรถก๊าซ เครื่องรถก๊าซนี่แหละเครื่องรถก๊าซ มาแล้วมาแล้ว ขนาดฝนไม่ตกนะ โอ้ยเจอดินอย่างเงี้ย ไม่ไหว ดูอะดินเนิร์ดเนิร์ด จมแฟกคู่เลยเมื่อกี้แต่ว่าอีกคันนึงขึ้นได้ แต่คันนี้ไม่หยุด ดินก็ไม่ไป ต้องหยุดอยู่กับที่ ฮัลโหลพี่ ฮะ ลูกพี่มาจมเลย บนยิบเลยลูกพี่มาบนยิบเลย ดันดันดันตูดทีนี้ดันตูด ดันไหลมา ใจเย็นใจเย็น ไปไปเอ็กไป ไป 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 ไปโอ้ ไปดำเลย โอ้ ดำดำดำ วาด ไปเดินหน้าไป ตรงนี้เช้าต้องเสียนะพรุ่งนี้เช้า ต้องเสียแล้วพรุ่งนี้เช้า เออ ว่าไม่มีหรอกเอาลงเลย ต้องขอบคุณท่านวันโว วันโวสองร้อยสิบ เดินมาตั้งแต่นู่น ไปเดินกลับแล้ว ขอบคุณครับพี่ชาย ไปครับ อี พี หน้าเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยครับ ให้ช่องให้ช่องหงน้อย.ดั้มซิ่งช่องน้อยๆ ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม